สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป แรนดอม นะคะ กับหัวข้อใครแอบสนใจคุณอยู่ตอนนี้ ลัคนาหรือราศีคนคนนี้นะคะ มีราศีกุม ราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีกัน กันมังกรพฤษภ เออ มาหมดเลย กันมังกรพฤษภ กุม มีน กรกฎนะคะ เอ่อ คนนี้เนี่ย เขาอะเป็นคนตอนนี้อะต้องบอกว่าตอนนี้สถานะเขาอะเป็นคนโสด เป็นคนโสด ที่มีเสน่ห์ เป็นคนโสดที่ดูดี ที่แบบว่าเอ่อดูมีออร่า มีคนอยากเข้าหา มีคนอยากเข้าใกล้ และค่อนข้างจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดี เรียกว่าครบสูตรอะ อืม รูปร่างหน้าตาฐานะหน้าที่การงานการเงิน คือเรียกว่ามีพร้อม พร้อมหมดทุกอย่างแล้ว การศึกษาก็ดี นิสัยใจคอก็ ดีนะคะ อืม ขาดแค่อย่างเดียว ขาดแค่แฟน แต่ที่เขาขาดแฟนขาดคนรักอ่ะ มันเป็นเพราะว่าคนคนนี้เคยมีอดีตนะคะ เขาอ่ะ เอาจริงๆนะ คนนี้เป็นคนที่รักใครรักจริง จริงจังกับเรื่องของความรักมากๆเลยอะ แล้วก็ทุ่มเทนะคะ แต่ว่า เออเขาเคยผิดหวัง เขาเคยเสียใจ เขายังฝังใจกับกับความรักครั้งเก่า คำว่าฝังใจเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หมายความแค่ว่าเออยังคิดถึงแฟนเก่า ยังอาลัยอาวรณ์แฟนเก่าอยู่นะ แต่ว่ามันเหมือนกับ ความรักครั้งเก่าของเขาอะค่ะ มันสร้างบาดแผลในใจให้เขา มันสร้างความเจ็บปวดให้เขา เหมือนเขาอาจจะถูกหักหลัง ถูกทรยศ หรือถูกทำให้เสียใจมากๆ มันล้มเหลวมากๆ คือพอรักมากๆแล้วมันมันผิดหวังอะ มันก็จะฝังใจ มันก็จะฝังใจ ไม่ได้หมายความว่าเออเขาเขาอยากกลับไปคืนดีหรืออะไรอย่างนี้ แต่มันยังเจ็บ และก็อาจจะทำให้เขามีมีบาดแผล แล้วก็เกิดความกลัวในเรื่องของการเปิดใจ หรือการจะรักคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความคิดมากคิดเยอะนะคะ เนี่ย เอาจริงๆเป็นคนค่อนข้างที่จะฝังใจอะฝังใจค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ อืม เป็นคนมีความสามารถด้วยนะคนนี้ มีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ เอ่อ มีคนรู้จักเยอะอะ มีคนชื่นชอบชื่นชมเขาเยอะ หรือมีชื่อเสียงในสายงานนั้นๆ ในสายงานที่เขาทำ อืม ถ้าคุณกังวลว่า คนคนนี้เขาจะยังอาลัยอาวรณ์แฟนเก่า หรือยังรอแฟนเก่า ยังอยากกลับไปคืนดีกับแฟนเก่า ไม่ใช่นะคะ คือถ้ามันจบแล้วก็คือจบเลย แล้วเขาเองเนี่ยก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ คือตัวเขาไม่ได้อยากจะเริ่มต้น เอ่อ ไม่ได้อยากที่จะกลับไปคืนดี แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ มันยังมีบาดแผล มันยังมีความรู้สึกอะ มันยังเจ็บปวด มันยังมีความฝังใจอยู่ ทีนี้พอจะคบคนใหม่อะ มันก็อาจจะมีจินตนาการ อาจจะมีจินตนาการในเชิงลบบ้าง แบบกลัว กลัวความรัก ว่าแบบสมมุตินะ ถ้าเขาเคยโดน โดนหักหลังมา เขาก็กลัวว่า เอ้ย คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย จะ มาซ้ำรอยเดิมหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ทีนี้ถามว่าเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หรือยัง คนนี้เขาพร้อมแล้วนะคะ จบแล้วคือจบ จบแล้วคือ คือมัน มันไม่มีอะไรแล้วอะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล แล้วก็เป็นคนที่ยอมรับความจริง อืม ค่อนข้างยอมรับความจริง แล้วเป็นคนที่ เอ่อ ช่างคิดช่างฝันนะคนนี้ คือ คือจริงๆเขาอะเป็นคนโลกสวย น่าสงสารอยู่นะ เหมือน เหมือนโดนกระทำมาค่ะ จากที่เคยโลกสวย มองทุกอย่างเป็นเชิงบวกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีบ้าง พอ พอมีประสบการณ์ชีวิตในเชิงลบ ก็เริ่มที่จะเห็นแง่มุมต่างๆ ที่มัน มันอะ อาจจะไม่สวยไปหมดทุกอย่าง มันมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น ก็เข้าอกเข้าใจ ก็ทำใจยอมรับได้นะคะ แต่ เนี่ย คนนี้อ่ะ เขาก็ไม่ได้แบบว่าจมปลักหรือย่ำอยู่กับที่ คือไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์ หรือว่าไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองแบบ เออ เสื่อมโทรมอะไรอย่างเงี้ย คือ ณเวลานี้นะ ถ้าดูจากไพ่อะเราว่าเขาทำใจได้แล้ว เรียกว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แค่มันยังมี เอ่อความกลัวความกังวล ความเจ็บในใจอะค่ะ คือประมาณว่า มันมันไม่ถึงขั้นกับเจ็บหรอก แต่ว่ามันมันค่อนข้างจะแบบระแวงอะกลัวว่าความรักครั้งใหม่มันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า กลัวกลัวคนที่เข้ามาจะจะมาทำร้ายเขาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม มันออกแนวนั้นมากกว่า แต่ไม่ใช่ว่ายังเจ็บปวด ยังรู้สึกเสียอกเสียใจอะไรอยู่ เพราะตอนนี้เราว่าเขา move on ได้ได้เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วเขาก็ยังมีความหวังความฝันนะคะว่า คือยังวาดฝันอะในเชิงในเชิงที่สวยงามอยู่ อืม ยังเชื่อมั่นในในความรักอยู่ ยังมีศรัทธาในความรักอยู่ แล้วก็ยังอยากจะเจอความรักดีๆ อ่ะ ทีนี้เขาเกี่ยวข้องอะไรกับคุณเอ่ย ดูสิอืมเดี๋ยวนะ <laughs> เอ๊ะ คนเนี้ย อ่า อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนคุยเก่า หรือแฟนเก่าก็ได้ แต่เราไม่รู้นะว่าไอ้คนที่ทำให้เขาเสียใจอะคือคุณหรือเปล่า อืม แต่เราคิดว่าไม่ใช่อ่ะ คือมันมีความรู้สึกว่าเป็นคนอื่น เป็นอีกคนนึง เป็นอีกคนนึงที่ทำให้เขาเสียใจ เออ แต่ว่ากับคุณเนี่ย มันเคยมี มันเคยมีประสบการณ์ร่วมกัน มันเคยมีความสัมพันธ์กัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อย่างน้อยๆเลยเนี่ย อย่างน้อยๆเลยอ่ะ ก็คือต้องเคยรู้จักกัน เป็นเพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าดูจากไพ่ประกอบทั้งสามใบเราว่ามันมากกว่าเพื่อน อย่างน้อยก็ต้องแบบแอบกิ๊กกิ๊กกันอะแอบชอบกัน แอบมองกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย แอบมีความสนใจกันอยู่อะเออ อย่างน้อยที่สุดเลยนะ แต่อย่างมากก็คือเคย เคยคบกัน เคยเป็นแฟนกัน หรือว่าเคยมีความรักกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของการผิดที่ผิดทางผิดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เช่น เขาอาจจะมี มีแฟนอยู่ หรือคุณมีตัวจริงอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือต่างคนต่างอาจจะยังไม่ได้โสด หรือเอ่อ มีพันธะอะไรอย่างนี้ก็ได้ แค่มองมองแค่สนใจกัน แต่ทีนี้ อ่ะ เขาก็ตอนนี้เขาโสดแล้ว เขาจบความสัมพันธ์กับคนเก่าแล้ว มันมีปัญหามันไปต่อกันไม่ได้ หรืออะไรก็เรื่องของเขาแหละนะคะ แต่กับคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าไอ้ที่จบมันไปอะ ที่จบกันไปตอนนั้นเนี่ย มันยังค้างคาอยู่ บางคนมันเหมือนกับยังไม่ได้ทันเริ่มเลยด้วยซ้ำแค่รู้สึกชอบ แค่รู้สึกสนใจ แต่มันไปต่อไม่ได้ แล้วมันก็เลยต้องจบแค่ตรงนั้น เพราะ พอเขาเองก็อาจจะมีตัวจริง คุณเองก็อาจจะมีตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ตอนนี้ เขาโสดแล้วเขาก็เลยเริ่มกลับมาคิดถึงคุณอีกครั้ง เริ่มกลับมาให้ความสนใจคุณอีกครั้ง นะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ